สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็เจอน้องชายกับสุดที่รักของเราแล้วนะครับ ที่ได้เจอนี่ไม่ใช่อะไรนะ มาเร็วครับ ผมนะมาเร็วนะ แล้วน้องก็คงจะมาเร็วด้วย
มาปึ๊บมานะนอนมาเนาะ
ไปไหนนี่
นอนแล้ว
ไป
ผูกปีไว้แล้วก็นอนเลย
นอน
เลยให้ดี
นอนอย่างนอนลูกสาวเลยบ่กิ่งลูกสาวเลย
แม่กินข้าวไป อันรถยังนี่
รถทำงาน
อะ
พี่เตรียมรถนอนไว้ให้น้องน้องมานะ
โอ้ยบ่แม่นรถนอนดี
เตรียมรถนอนไว้ให้น้องมานะแล้ว
เนี่ยสุขาเคลื่อนที่ไง
สำหรับมานาซะ
สุขาเคลื่อนที่สำหรับมานะคนเดียว
ไม่
ใครเป็นคนขับรถ
ใครเป็นคนขับรถ
สวัสดี
อุ้ยทำไมวันนี้ดูไปตากแดดที่ไหนมาเนี่ยทำไมผมแดงๆอ่ะ
ไปพร้อมไปพร้อม
เอ้ย
ตากแดดอยู่ใส่
นั่นหลัก
ทำไมผมสีแดงเหรอ
ภาษาอังกฤษ
แดงไปกินหัวเหรอ
เขาเป็นลูกฝรั่ง
ลูกฝรั่งเหรอ เห็นพี่คิดถึงพี่ไหม เมื่อวานนี้เราไม่เจอกันเลยอะ
เจอ
เจอที่ไหน ไม่ได้เดินไปหาเลยเมื่อวาน
เจอหน้าเวทีถ่ายถ่ายรูปให้อยู่ถ่ายรูปรอรอ
หล่อปะยังไม่ได้ส่งให้เลยมีรูปตอนเต้นด้วยยังไม่ส่งให้ ไม่กล้าลงเยอะ ไม่กล้าลงเพจเยอะ
ทำไม
เดี๋ยวเขาหาว่ารักมานะคนเดียว
โอ้กะลงเพจฟ้าช่วยก็ได้ตัว
วันนี้ไปนอนไหนมาเนี่ย นอนบ้าน
นี่ใกล้ๆ
เหรอนอนใกล้ๆเหรอเอาตกลง
กลางทุ่งนา
ตกลงจะต้องมาดูแลคุณชายแล้วเหรอ
ไม่ แล้วแต่มันใกล้มันไกลแล้วแต่จังหวะ
อืม แล้วแต่ว่าเขาจะขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจ
แล้วแต่ไม่สบายไม่หรือสบาย
อืม วันนี้ วันนี้มาสองคนเหรอ
ใช่พี่
พ่อไปไหนอ่ะ
พ่อไปทำงาน
อ๋อพ่อทำงานแล้ว อืม
มีงานด่วน
มีงานด่วน เห็นป่าอ้อยแล้วคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
อะไรอะ
ผู้บ้าเอาผู้พานเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ต้องทุ่งนาเนาะต้องทุ่งนาเห็นทุ่งนาทางเข้าปะ
ใช่
ทุ่งนาสวยมากเมื่อเช้าหมอกลงแบบ
อยู่สวย ใช่ใช่ เอ้า แล้วนอนไหนเมื่อเช้านอนแถวนี้เหรอ
ใช่แถวนี้
เห็นทุ่งนาด้วย
อืม
นี่ไง
มามาถึงนี่ตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วเพชรบูรณ์ไปปะ
เพชรบูรณ์วันที่เท่าไหร่
ต่อจากลพบุรี พรุ่งนี้ลพบุรี แล้วก็เพชรบูรณ์
ไปไปถึงวันที่แปดประมาณ
น่ะ
นั่งใส่
พี่เตรียมรถบ้านไว้ให้มานะ
ใส่
อืม
โอ้ย
แต่งอยู่ทางนี้เลย
เออใช่เอาเตรียมรถบ้านไว้แล้ว
อันนี้เริ่มกี่โมงครับเนี่ย
ไม่แน่ใจบางคนเขาก็บอกว่า สอดแจ้งยังไงก็ยังไม่รู้เลย ในกลุ่มบอกว่าตีสามใช่ปะบางคนก็สอดแจ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเพลงจะติดลิขสิทธิ์ปะ
งานไก่อยู่ดอก เพลงไหน
ติดนะ
ติดไหม
ติด
ติดลิขสิทธิ์ปะ
ใช่
อันใด
นี่อะเพลง
ไว้ติดดอก
ติดลิขสิทธิ์ของทางวัด
เนี่ย ถ้าเป็นเวลาแบบเนี้ยถึงจะถ่ายกับน้องมานะได้ ถ้าเป็นเวลาอื่นอะถ่ายไม่ได้เลย ไม่มีเวลา เนี่ย เราเราถ่ายปุ๊บเขาก็เดินหนีเราดูสิ เนี่ยเนี่ยนี่แม่แม่ๆครับ เนี่ยผมก็พยายามจะถ่ายน้องนะอ่ะ
อยากกินกินได้เลยนะเนี่ย
ไปมานะ
เพื่อนจะไปรักของเพื่อน
ทำได้กับพี่แป๊บนึง
บอกว่าสิมา
ดูดิ
มันสิขาย
เขาไม่สนใจดูดิ ไม่สนใจผมเลยอ่ะ
มานี่มานี่
เนี่ยแม่แม่เนี่ยผมก็อยากถ่ายกับน้องนะครับ น้องเล่นตัวมากเลยนะฮะเนาะ
โอ้
เฮ้ย
เขาเปลี่ยนกระเป๋าแล้ว
เปลี่ยนกระเป๋าแล้วเหรอฮะเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเพราะกระเป๋ามันมันแหกประมาณมันเหียน
เอาติ
มันเหียนดูก็เลยต้องเปลี่ยน
บ่แม่นมันเหี่ยดอกเธอลืมลาเธอลืม ลืมก็ลืมไปเป็นมือเอาแล้วก่อนหน้านี้ใส่จั่งใดใส่เครื่องสำอางอิหยัง
อยากอาย ก็บ่ได้ใส่แล้ว
ก็บ่ถามบ่เห็นทักถามเด้เอื้อยก็ว่า
ก็บ่กล้าถามก็
เอื้อยก็ลืมลืมถามก่อนหน้านี้
ก็นึกว่าอั่น ก็นึกว่าเด็กวัดเขาเก็บไว้แล้ว เขาเอาไปแล้ว
อืม
โอ้กะว่าเอื้อยเป็นเด็กวัดติล่ะ
บ่แม่นที่จริงก็บ่แม่นเด็กก็มีคนสวยนี่เองเก็บให้
โอ้แม่นบ่อุ้ย
คิดอยู่ว่าคนสวยคนใดสิเก็บไว้ให้
รู้จักเว้าเนาะ
ทำไม กระเป๋าหาย
เอ้า
เดี๋ยว
เอ้าอ้วกเนาะมาเนี่ย
เป็นอิหยังล่ะคุณคือ
อันนี้คือสาวเบียร์ครับสาวเบียร์โหติดงานมานานแล้วเนี่ย
ขึ้นใส่ คือคือสื่อขึ้นใส่อาเจียนเร็วแท้ก็ว่าคนสวย
แล้วบ่ทำงานเลย
ดื้อมากคนนี้ครับ
จะ
ดื้อมาก
จะจะเข้าใต้พีเหรอ เข้าเหรอเข้าเร็วจังเข้า
เอาของ เอาของไปเก็บ
อ๋อ
ค่อยจะพา
กินข้าวยัง
ยังเอาของไปเก็บค่อยจะพาน้องออกไป
เออ เออพอดีเลย เลี้ยงข้าวพี่พอดีเลย
ครับ
พี่ไม่มีตังค์กินข้าว
อิหยัง
บอกเลยแล้วยังระวังกันเด้อ
บ่รับสิบ่พากันจิ้งจกกันดีๆ
หอมพร้อม
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรหำทำไมต้องเรียกว่าหำด้วย
มันเป็นภาษาอีสาน
อ๋อ เรียกมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
บักหำเหรอหำน่ะเขาไม่มีหันมาเลย
จี้หวานแล้วบ่ได้อั่นถึงผ่าบ่มื้อนี้คน
เพราะเผืองคานจบ
นี่
หำ
นี่นึกว่าบ่อยู่
น่ะ ไม่สนใจอ่ะดูดิโอ้ย
มันขึ้นอยู่กับคนเรียกหรือเปล่า
เอาเหรอเอาลองเรียกดิ
โอ้ย
มาล้างไผ่
แต่
ที่นั่งเนี่ยแหละเก็บรถอยู่
ว่าได้นางเนาะ
ตายแล้วถ้าทำปก
แม่เอานั่นหลีกไว้ให้ผมอยู่ตี
ชื่อเมื่อกี้ปุ๊บโดนเลย โดนเหลืองหรือแดงเลย
บักลา
บักลา บักคำน่ะ ไม่สนใจอีกอะ
โม่น่ะแขนคือ
เอามาให้นี่
นี่นะครับ
งั้น
เออ
มื้ออื่นเอามาให้เลยเด้อมื้ออื่นน่ะเด้อ
อะไรพี่แสงแสงนั่งชม
บ่มีนักเรียนสุดเด้บัดนี้มันสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยนานๆทีจะอยู่เป็นส่วนตัว
ก็ถามอันนี้เด้เพื่ออันนี้ค่ะ
วันละพันวันละพัน
อยู่นานๆ
ไปเอามาให้แหน่
โอ้ยนานๆทีจะอยู่เป็นส่วนตัวสองคน ทุกคนไม่ต้องเห็นเลยนะครับ ว่าเราทำอะไรกันนะครับ ทำเสียงนิดนึงดิ
อันนี้ โอ้ย
ทุกคนไม่ต้องดูหรอกว่าเราสองคนทำอะไรกัน
เอาบอ พอละพัน
เอา
จะอะไรนะ
พอละพันเด้
เอ้ยพี่ยังไม่พร้อมจะเอาได้ไง
เจ้าเรียก
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้พี่พี่ที่ดูแลใช่ป่ะพี่ดูแล
เอาเอาแขวนไว้ตรงนั้นแหละ ใช่
พี่คนนี้ดูแล
ใช่พี่
ดูแล
ที่ดูแลตั้งแต่เข้ามา
ยกลังให้
ไม่ใช่คนยกรางดี คนผูกผ้าได้เด่น
แล้วดูแลให้ทุกอย่างเลยใช่ป่ะตั้งแต่แรกเลย
จากจากเราดู
ดูแลทุกอย่างพี่หวานคนสวย
อืม
ใส่ใจน้ำนองตลอด
อืมกินบนขนมนี่
ตกลงว่าไงเพลง cover ของเราอ่ะ
อยากทำ
เออเอาเพลงอะไรก็ว่ามาเลยพี่ไปอัดเสียงมาก่อน
อัดเสียงเรียกก่อนเดี๋ยวผมก็จะคุยกับพี่ อันนี้มันยังไม่ได้ลงตัวกัน
อืมอัดเสียงไปเลยเอาเพลงอะไรก็เอามาเลย
เดี๋ยวก็ใช่ใช่เพราะว่า
แล้วคุยกับบอสพ่อให้รู้เรื่อง
ใช่
เพราะว่าอุปกรณ์ของสาวน้อยอยู่กับพี่หมดเลยนะครับ แม่ๆนะครับ แม่ๆหลายคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทำ cover ให้น้องนะครับก็คุยกับน้องตลอดนะครับ คุยกับน้องตลอด
คุยอยู่ค่ะตอนนี้อ่ะมันไม่มีเวลาเลย
น้องไม่มีเวลาก็คือปัญหาคือตอนเนี้ยน้องยังไม่มีเวลาที่เข้าห้องอัด
เดี๋ยว ไม่
แล้วก็ยังไม่รู้จะเลือกเพลงอะไร
ไม่มี ไม่มีเวลาซ้อมด้วย
อันนี้มาให้
ใช่ ต้องต้องบอกเขา ต้องบอกเขาหน่อยเขาจะได้มาซ่อมแล้วเขาน่าจะเห็นแล้วแหละ
ก็เห็นอยู่
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาซ่อม
น่าจะกับโดมกับอะไรนี่แหละ
ใช่ โอเค
เขามีเครื่องออกเครื่องหยังอยู่
อยู่นี่ก็มีบอก
มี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 
มี มีไปตลอดเขาต้องออกต้องหยังตลอด
ใช่ใช่เออทำไมระยะช่วงเนี้ยทำไมเต้นเต้นเต้นเริ่มเริ่มแรงเริ่มเก่งเริ่มอะไรแล้ว หรือว่ามัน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 หลายวันแล้วมันทำให้เราแบบอินกับการเต้นแล้วก็มี acting มีหน้าตามีอะไรหลาย ๆ อย่างเคย
ทำไมอะ
คือมีคนพูดไหมว่าเราเต้นเต้นเก่งขึ้น
บ่ดูผมก็เต้นเต้น เต้นส่ำที่ผมเต้นได้
อืม ไม่ใช่รู้มันรู้สึกว่ามีมันมีเสน่ห์มากกว่าเดิมอ่ะ
เต้นตามภาษาผมนะผมก็บ่ได้บ่ได้เคยเรียนเต้นมาเนาะ
อืม
ก็ก็บ่ได้อั่นนี่จักเทื่อ
อืม พอเต้นแล้วรู้สึกไง
ไอ้แคทแกแคทเอาชุดหอยแหน่
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อยไหมเต้นร้องด้วยเต้นด้วย
บางวันก็ไม่เหนื่อยบางวัน บางมันก็มีมันก็มีมื้อที่เราต้องเหนื่อยบ้าง
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าเหนื่อยทุกวันนะครับ
อืม
ก็มื้อเมื่อยก็เมื่อยคักเมื่อยคักเมื่อยแหน่แต่ก็
แต่
บอกกับเจ้าของว่าบ่มีงานใดที่จะสบาย
เออใช่ใช่
ก่อนที่เราจะได้อะไรมา ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องลำบากไปก่อน
ใช่
แต่มันก็มีความสุข ได้เห็นได้
อืม
ทำการแสดงจั่งซี้ก็
อ่า
มีความสุขเพราะเรามักทางนี้อยู่แล้วเนาะ
เออเต้นเราเต้นสวยขึ้น เต้นเก่งขึ้น แล้วยิ่งทำทรงผมอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าทรงผมอะไรนะ
เกาหลี
ทรงผมอะไรนะเกาหลี แต่พี่ว่าไม่ใช่หรอก มันต้องเป็นเกา เกาเหลา
มื้อนี้เฮ็ด สิเฮ็ดผมไทย ๆ อยู่มื้อนี้ เฮ็ดทรงไทย ๆ
เป็นไง
ส่ำเป้ยขึ้นธรรมดาไทย ๆอือ
อ๋อ อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ในรอบหลาย ๆ วันเลยที่ถ่ายกับน้องสองคนนะฮะ เดี๋ยวขอเวลาส่วนตัวอยู่กับน้องสองคนก่อนนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ มึงเนี่ย สวัสดีแต่ว่าหันกล้องมาทางเราดี
<laughs> อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอเวลาเป็นส่วนตัวก่อนนะครับทำเสียงดิทำเสียงทำเสียง
บ๊ายบายโอ๊ย
ทำเสียง